ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมานี่เจข้ามสามตัวเต็งได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้องนุ่นค่ะ ค่ะตอนนี้เจข้ามสามตัวเต็งกะอยู่บ้านของน้องนุ่นเนาะค่ะ ค่ะเพิ่นกะนั่งทาอยู่น้ำกันค่ะ ค่ะ เพราะว่าน้องนุ่นนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้พระเหรียญพระเครื่องเพิ่นว่าเนาะค่ะ เป็นเหรียญเพิ่นว่าเนาะค่ะสามเหรียญเพิ่นว่าเนาะค่ะ ได้แล้วเพิ่นกะเก็บไว้เพิ่นว่าเนาะค่ะ เอาใส่กระเป๋าไว้เพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะเรื่องเล่าวความฝันของน้องนุ่นเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้องนุ่นพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะน้องนุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะน้องนุ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับน้องนุ่นค่ะในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 เนาะค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของน้องนุ่นเนาะค่ะ จากที่ห่างหายไปโดนเติบเนาะค่ะ น้องนุ่นว่าฝันดีคักว่าสั่นพลาดบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมต้องมาตามให้ได้เนาะค่ะ มื้อนี้มาน้ำกันสองช่องเนาะค่ะ
ค่ะ
อีกช่องหนึ่งก็คือเจค่ำสามตัวเต็งเนาะค่ะ มาพบปะกันมาเจอกันพอดีเนาะค่ะ
ค่ะ
เป็นโอกาสที่ดีค่ะท่านผู้ชม ขอให้ได้โชคใหญ่กับน้องนุ่นเนาะค่ะน้องนุ่นว่าฝันดีคักว่าสั่นฝันเมื่อไรคะน้องนุ่น
ฝันเมื่อคืนนี้ค่ะ
ฝันเมื่อคืนสดๆหอนๆเนาะค่ะฝันแนวใดนอ
ค่ะ
ค่ะ ฝันว่าบ่รู้ว่าไปไสแต่ว่าหั้นหยิบกระเป๋ามา หยิบกระเป๋ามาบัดนี้ไปจกเบิ่งในกระเป๋า กระเป๋าหั้นใบบ่ใหญ่ดอกใบประมาณส่ำนี้
ค่ะ
ไปจกมาบัดนี้ได้เหรียญมาสามเหรียญ เหรียญนั้นเป็นหลวงปู่ศิลา หลวงปู่ศิลามาสามเหรียญ
อืม
ค่ะ
เหรียญหนึ่งนั้นเป็นเหรียญทอง
ค่ะ
เหรียญหนึ่งอีกเป็นเหรียญนาค เหรียญสีนาค
ค่ะ
อีกเหรียญหนึ่งอะเป็นสีแดงแดงออกทองทอง
อืม
แต่ว่าเหรียญนั้นแนมเบิ่งเหรียญนั้นเป็นเหรียญที่แบบว่าเก่าแก่
อืม
เก่าแก่แล้วแบบว่า หั้นแบบราคาหั้นแพง
อืม
ราคาหั้นแพง
อืมค่ะ
บัดทีนี้หนูก็เลยได้ ได้มาสามเหรียญนั้น เหรียญนั้นเพิ่นเอาใส่กรอบเบิดแล้ว เอาใส่กรอบแล้วคล้ายคล้ายว่ามันมีเชือกคล้องคอนำนะค่ะ
ค่ะ
อืม
เพิ่นเอาใส่กรอบมีสายนำทั้งสามเหรียญเลย
อืม
ค่ะ
บัดนี้หนูก็ว่าป๊าดเหรียญคือเหรียญหลวงปู่ศิลาคืองามแท้หนูก็พลิก พลิกหน้าพลิกหลังเบิ่งไปเบิ่งทางหลังไปเบิ่งทางหน้านะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้มันสิมีชื่อมีอิหยังอยู่เนาะหนูก็ว่าอู้ป๊าดเหรียญหลวงปู่ศิลาทั้งสามเหรียญเลยตัวนี้หนูว่า
ค่ะ
อืม
หั้นงามงาม บัดนี้หนูก็เก็บไว้ในตู้ทั้งสามเหรียญเลย
ค่ะ
อืมเก็บไว้เองแมันบ่คะ
บัดนี้ เก็บไว้เองค่ะบ่ได้ให้ผู้ใดเก็บไว้เอง เก็บไว้ในตัวเจ้าของบัดนี้บ่รู้ว่าหั้นย่างไปไสหั้นย่างไปนำเขาเจ้า
อืม
แต่ว่าบ่รู้จักเขาเจ้า
อืม
บัดนี้หลังจากนั้นก็รู้เมื่อ หั้นฝันบ่แม่นค่ะฝันบ่ยาวฝันสั้น
ฝันซ้ำนี่
อืม
สั้น
อืม ฝัน
ฝัน ฝันว่า ฝันว่าได้เหรียญแล้วเก็บเหรียญไว้นำเจ้าของซี้นะ เก็บเหรียญไว้ตัว
ค่ะ
ค่ะ
เจ้าของ
ฝันมื้อใดก็คะนี่
ฝันเมื่อคืนนี้ค่ะ
เมื่อคืนนี่ประมาณเวลาเท่าไรจำได้บ่
ประมาณ ประมาณตีสามกว่ากว่า
ตีสามกว่าๆเนาะ
ค่ะ
ฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆค่ะท่านผู้ชมอะขอให้ได้โชคใหญ่กับน้องนุ่นเนาะค่ะ แล้วขอถามเพิ่มเติมเนาะค่ะ ในความฝันนี่น้องนุ่นว่าได้เหรียญ ในความฝันนี่อยู่ดีๆนี่ก็มาเปิดกระเป๋าเลยบ่
ในความฝันนี่มันสิเป็น มันคล้ายคล้ายว่าเป็นเรือนเป็นบ้านจั่งซี้นะค่ะ
ค่ะ
อืม
บัดนี้เจ้าของก็ย่างไปไปพ้อกระเป๋าพอดี ไปพ้อกระเป๋ามันสิเป็นกระเป๋า กระเป๋าถือ กระเป๋าถือบ่แม่นกระเป๋าสะพาย
ค่ะ
กระเป๋าถือหั้นเป็นประมาณส่ำนี้ล่ะ พอใส่ของได้
ค่ะ
บัดนี้ก็ไปจกเบิ่ง
ค่ะ
พอไปจกเบิ่งนั้นไปพ้อเหรียญ
เป็นเหรียญพระเครื่องเขาเอิ้นเด้เนาะ
อืม
เป็น เป็น เป็นเหรียญพระ
ค่ะ
เพิ่นใส่กรอบใส่หยังแล้วนะค่ะ มี
อื
ค่ะ
มีสายคล้องคอแล้วจั่งซี้นะค่ะ
มค่ะ
อืม
บัดนี้ก็งาม เหรียญนั้น เหรียญนั้นใหม่งาม แต่ว่าหั้นเบิ่งแล้วน่าจะมีอายุหลายอยู่จั่งซี้นะค่ะ
ค่ะ
จ้า
ในความฝันนี่ เห็นชื่อเพิ่นเลยบอกว่าสลักเป็นหลวงปู่ศิลา
แม่นค่ะ
ก็คือได้อ่านเลยในความฝัน
ได้ได้อ่านค่ะ แล้วก็เป็นรูปเพิ่น เป็นรูปเพิ่น เป็นเหรียญของเพิ่นเลย
อืม
บัดนี้หนู หนูก็เลยในใจดีใจหลาย ใน ในความฝันดีใจหลายว่าได้เหรียญของหลวงปู่ศิลาทั้งสามเหรียญเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
อายุน้องนุ่นจักปี
อายุยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบสี่อย่างยี่สิบห้าเนาะค่ะ
ค่ะ
เป็นอายุของน้องนุ่นเนาะค่ะ เกิดพศอะไรคะน้องนุ่น
สองห้าสี่สี่
สองหาซีซีเนาะค่ะเทื่อท่านผู้ชมเพิ่นอยากได้อายุนำเนาะค่ะ เพราะว่าอายุน้องนุ่นนี่ก็สำคัญ เพราะว่าน้องนุ่นได้เหรียญเนาะค่ะ เป็นคนที่ได้เหรียญได้ของเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็คือได้เหรียญหลวงปู่ศิลาเนาะค่ะ บาทที่นี่เนาะค่ะ ถ้าให้น้องนุ่น ตีเลข น้องนุ่นสิตีตัวไหนเนาะ
ถ้าให้หนูตี ถ้าสามตัวนะคะ สามตัวหนูตีให้สามแปดศูนย์
ค่ะ สามแปดศูนย์เนาะค่ะ
สามแปดศูนย์กับสามเก้าศูนย์
กับสามเก้าศูนย์ถ้าเลขสามตัวแมันบอกคะ
ค่ะ แม่นค่ะ ถ้าเลขสองตัวหนูให้เป็นแปดศูนย์ แปดศูนย์กับเก้าสาม
เก้าสาม
ค่ะ
อืมกระตัดเลนเอาเนาะ
ค่ะ แล้วก็
แต่ว่าเน้นๆล่ะคะ
แล้ว เน้นเน้นน่ะ หนูเอาเน้นเน้นน่ะแปดศูนย์
แปดศูนย์
แปดศูนย์ค่ะ เลขสองตัว
ค่ะ
บัดนี้อีกรูหนึ่งน่ะสามแปด
อีกคุ้มหนึ่งก็คือสามแปด
แม่นแม่นค่ะ สามแปด
ถ้าเกิดว่าให้เน้นๆเลย
ค่ะ
อืม ค่ะ ถ้าสามตัวนี่น้องนุ่นให้สามแปดศูนย์เนาะค่ะสามนี่ตีมาจาก
สามนี่ตีมาจากเหรียญค่ะ เหรียญสามเหรียญ
อืม เหรียญสามเหรียญเนาะค่ะ
ค่ะ แปดตีมาจากพระ
อืม เป็นเหรียญพระเนาะค่ะ
แม่นค่ะ เหรียญพระ
อืมค่ะ
อืม
ศูนย์นี่ตีมาจาก
เป็น
เขาอิหยัง
วงกลม
วงกลมอืม
วงกลม
ค่ะอ่ะ
อืมเป็นวงกลมเนาะ
เป็นวงกลมให้ท่านผู้ชมเพิ่นวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นเนาะค่ะ แต่ที่สำคัญก็คือ อย่าลืมตัดกับหมุนเนาะค่ะ เจข้ามสามตัวเต็งเนาะค่ะ
ค่ะค่ะ ตัดเลนเนาะ
อย่าลืม ตัดกับหมุนนำเพราะว่าสำคัญเลขสามตัวนี่
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถ้าได้มานี่ต้องตัดกับหมุนถ้าว่าสันอาสิพาดได้เนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แนวทางของนุ่นไหมาสามตัวสามแปดศูนย์เนาะค่ะ แล้วก็สามเก้าศูนย์เนาะค่ะ นอกเหนือจากนั้นตัดเอาเพิ่นว่าค่ะ แนวทางของเพิ่นในงวดนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับน้องนุ่นสุขูสุขคนค่ะ เจคำมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ค่ะ ให้โชคโชคโชคมันหมานำกันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณน้องนุ่นได้หลายค่ะบัวเพียงแนวทางขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องนนท์ค่ะ
ค่ะ
คลิปนี้มาสรุปตัวเลขของน้องนุ่นเนาะค่ะ ค่ะน้องนุ่นนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันว่าเก็บเหรียญ หลวงปู่ศิลาได้เพิ่นว่าเนาะค่ะได้มาสามเหรียญเพิ่นว่า เหรียญออกสีทองออกสีเงินมีเบิดทุกสีเพิ่นว่าเนาะค่ะ เก็บไว้เพิ่นก็เอาหูดใส่ในกระเป๋าเงินไว้เพิ่นว่าเนาะค่ะเหมือนเหมือนว่าเขากรอบมีเสือกของข้อพร้อมเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ ตัวเลขของเพิ่นให้มาเนาะค่ะ ตัวเลขเพิ่นก็สามแปดสามแปดศูนย์สามเก้าศูนย์เก้าสามแปดศูนย์นี่เป็นอายุของหลวงปู่ศิลาเพิ่นว่าเนาะค่ะวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำนำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังๆ ไปกับความฝันของน้องนุ่นเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะถ้ายังว่าท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากส่องเจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพอกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ